คันพี่น้องเขามาให้กำลังใจหลายก็สิดีแหน่ก็แล้วแต่มื้อเนาะค่ะเนาะแล้วแต่มื้อแล้วแต่มื้อเฮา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 ได้ ประมาณนี้ค่ะเพิ่นถึงว่าอันแบบว่าให้อัดคลิปเข้าไปหลายๆอัดคลิปยาวก็อัดไปหลายๆประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่าคลิปยาวน่ะมันบ่ได้ลดเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เดะเนาะค่ะเนาะเสียเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่แม่นธรรมดา ผ่านนานแล้วจ้ะอู้ดีใจแน่นอนค่ะเนาะดีใจจ้ะดีใจนำค่ะ อันผ่านดอกค่ะพี่จันทนาบางคุณยายเพิ่นผ่านน้ำลายแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ป๋าสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะเนาะมื้อเช้านี้เป็นกำลังใจให้คราวหนึ่งบ่เป็นหยังค่ะตื่นน้อยถึงชั่วโมง แต่ว่ามื้อนี้หนูก็ขึ้นขึ้นทุ่มหนึ่งอยากขึ้น เพราะว่าชดเชยว่าหั้นน้องอากาศไข้ค่อยไป อันบางทีพี่จันทนาเฮ็ดอาจจะผ่านก่อนหนูเนาะจ้าเนาะผ่านพอได้ม่วนจ้าแม่นอยู่ค่ะคุณแม่ค่ะแต่หนูอั่นบ่ผ่านหนูก็ม่วนแก่นค่ะ คุณคุณแม่ขาหนูอยู่ขอนแก่นค่ะ คุณยายคุณแม่ขาหนูอยู่ขอนแก่นขอนอยู่ขอนแก่นพี่ล่ะค่ะเนาะแต่คุณแม่ปัญจาเพิ่นก็ไลฟ์สดดีอยู่เนาะค่ะไลฟ์สดดีอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะแวะทักทายลูกหลานเนาะค่ะเนาะจับจับมือกันไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะคันเห็นก็สิแวะเข้าไปหาเนาะค่ะ คุณยายเนาะค่ะเนาะผ่านไปเนาะค่ะบ่ผ่านก็จับมือกันไปเนาะเว้าแป๊บๆคือหนูนี่ล่ะ <laughs> หนูบ่ผ่านง่ายดอกค่ะ คุณแม่ค่ะ <laughs> หนูบ่ผ่านง่ายดอกจ้าหนูก็ฝากพี่สาวให้หนูดันนั่นล่ะ แต่ว่าหนูก็บ่มีเวลาค่ะ มีโทรศัพท์หลายๆเครื่องก็สิพอได้ลุ้นอยู่เนาะจ้าเนาะพี่น้อง มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็เลยจ้าขอนแก่นน่ะแล้งๆฝนบ่ตกจักเที่ยพี่ล่ะคุณแม่ค่ะร้อนค่ะร้อนค่ะ อยู่โคราชมีผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่พี่อั่นนัตตี้ล่ะค่ะเพจในนัตตี้จับจับมือกันไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะคันเห็นก็สิแวะเข้าไปหาเนาะค่ะ คุณยายเนาะค่ะเนาะผ่านไปเนาะค่ะบ่ผ่านก็จับมือกันไปเนาะ อั่นวิดีโออีกเลาสิบอกลบไลฟ์อีกเลาก็นั่งท่าจับผิดอยู่เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็นั่งท่าจับผิดอยู่คันเว้าไปแหน่ก็เพิ่นก็บอกลบ พอดีอั่นคันคุณแม่ยายเต็มเพิ่นคุณแม่เต็มเพิ่นอั่นมีคลิปมีหยังมาก็พอได้เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือกันพี่น้องค่ะพี่คะคันเห็นปสองปสามแล้วก็ฝากแหน่ค่ะ คุณพี่ป๋าขาฝากแหน่เด้อเว้าจนน้ำลายออกข้างหูแล้วบ่ทันได้ได้พอสองร้อยอยู่มื้อ ค่ะคุณแม่ขาคุณแม่ผ่านๆก็ขอให้คุณแม่เฮงๆปังๆเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกคุณแม่ ก็เถื่อผ่านไปเห็นพี่ชันธนาสวัสดีคุณทุกคนรอบห้องค่ะพี่ชันธนาวาเนาะค่ะยายเต็มยายเต็มกับที่มาแวะทักทายยายเต็มสวัสดีพี่ชันธนาสวัสดีกันค่ะทำกับอยากบอกจะครึ่งชั่วโมงค่ะยังยังไปเอางานจักหน่อยกันพี่น้อง ไปเอางานขึ้นโต๊ะก่อน บ่ไล่โดนบันได คันก็สิเปิดทิ้งไว้แน่ก็บ่ไปไปเรื่อยๆ นะจ้าพิจารณาก็เฮ็ดตามนั้นนะจ้าเนาะค่ะเนาะปิดปิดไมค์เว้าแน่ อันคุณยายผ่านไปเนาะค่ะเนาะค่ะคุณยายเต็มผ่านไปเนาะจ้าพี่ชันธนาก็ทันได้ผ่านดอกจ้าก็ให้ ให้อั่นคุณยายกินอยู่จ้ะอันพ่อเพิ่นก็บ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ อันได้ ดีๆอั่นคลิปดังๆคือเพิ่นก็พอสิได้เซาเฮ็ดเวียกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเนาะมื้อแรกเนาะขอบคุณหลายๆคุณแม่เต็มจ้าที่มาเติมพลังบวกให้ให้ลูกๆเนาะจ้าเนาะไปเป็นกำลังใจให้ก็ฝากพี่สาวคนสวยเนาะเนี่ยบ่ได้พอบ่ได้พอร้อยบ่โอนเงินให้ข้อยซ้ำ <laughs> อู้อะคือเป้าหนึ่งร้อยต้องโอนเงินว่าซั่นอะ คุณยายบอกว่า อันนี้การเชื่อมต่อก็ขึ้นช้าแล้วค่ะขอตัวก่อนนะจ้าขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อบ่เป็นหยัง อันได้ ดีๆอั่นคลิปดังๆคือเพิ่นก็พอสิได้เซาเฮ็ดเวียกเนาะค่ะพี่น้อง ถึงชั่วโมงแต่ว่ามื้อนี้หนูก็ขึ้นขึ้นทุ่มหนึ่ง อยากขึ้นเพราะว่าชดเชยว่าหั้น น้องอากาศไข้ที่ได้รู้จักคือกันค่ะคุณแม่บรรจาจ๋าจับมือกันไปเนาะค่ะเนาะไปมือกันใจคุณแม่เต็มคันพอได้เห็นคลิปคุณยายติคุณแม่เต็มเนาะค่ะเนาะ อันนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะบ่เป็นแต่เว้าพื้นเนาะบัดใดเนาะเว้าพื้นในแต่ระบบแต่ว่าบ่เป็นแต่เว้าพื้นพี่พื้นน้อง อันอันอยู่อยู่จั่งใดธนาตอบกับพี่ชันธนายินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณยายเต็มว่าเนาะค่ะเนาะโอ้ยคุณยายขาหนูว่าสิเว้าพื้นอยู่อยู่อยู่ตอนนี้เนาะ นี่ อัน คุณพี่ปาเพิ่นก็ปังอยู่ดอกค่ะพี่ชันธนาขา ทักทายเพิ่นไว้ เพิ่นเนาะค่ะเนาะได้ไล่คนหน่อยนี่ บ่เป็นหยังหรอกค่ะไล่แค่ครึ่งชั่วโมงก่อนจั่งให้เลากวน ก็ซั้นก็สิบ่ได้เว้ากับพี่น้อง ให้ปิดไมค์ไลฟ์ <laughs> รายเดือนเดือนละสองเที่ยก็พอแรงแล้วเนาะโอ๊ยก็เฮ็ดไปม่วนม่วนนี่ล่ะจ้า บ่ต้องไป เร่งรีบดอก อันเขาเจ้าลงอันสิไปไสก็ร้อนแดดเนาะค่ะคุณแม่ร้อนแดดคัก อันคันสิเว้าเรื่องอันเฮ็ดเรียวหนูก็เว้าไปบ่เป็นดอกเพราะบ่ทันได้ผ่าน <laughs> ยายเต็มก็สิไล่แต่ช่วงเช้า อัน ช่วงเช้าแหน่เนาะค่ะเนาะผ่านนานแล้วว่าซั้นเก่งให้ค่ะคุณแม่ขาเก่งให้ค่ะขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ หนูก็สิอยู่ ป.หนึ่งอีกต่อไปเนาะจ้าเนาะ พอดีก็สายเข้าบ่เอาดอกค่ะกำลังกำลังเมาน้ำลายเจ้าของอยู่สายเข้าบ่เอาดอกบ่รับจ้าบ่ลาคุณยายปาคุณแม่พี่ปาค่ะ พี่ฉันทนาท่านได้ผ่านจับมือกันไป พี่ฝากพี่ฉันทนานำเด้อคุณพี่ปาค่ะผู้ใดอาจบ่มีงานเย็บกันเปื้อนจ้ากันเปื้อนครึ่งตัวที่หนูใส่หนูก็เป็นผู้เย็บหนูก็เลยใส่ค่ะ <laughs> เพราะหนูเป็นผู้เย็บหนูก็เลยใส่ใส่เป็นหยังค่ะค่ะพี่อัน หรือว่าพี่พี่สาวที่แบบว่าเพิ่นผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพิ่นกลับคืนมาดัน เพิ่นกลับคืนมาเป็นกำลังใจให้ หนูก็บ่ค่อยมีคอมเมนต์ดอกค่ะบ่ค่อยได้ จ้ะเนาะให้ดังๆปังๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งสิไปแนะนำพี่น้องถูก จั่งสิไปแนะนำว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ถูกอันนี้แนะนำหลายก็บ่ดีเดะล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> รายเดือนเดือนละสองเที่ยก็พอแรงแล้วเนาะโอ๊ยก็เฮ็ดไปม่วนม่วนนี่ล่ะจ้า บ่ต้องไป เร่งรีบดอก อันเขาเจ้าลง ไล่คนน้อยหนีก่อนเนาะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงก่อนพี่น้องไล่คนน้อยบ่แม่นธรรมดานะค่ะม่วนพร้อมเหงานอนพร้อมค่ะคุณแม่ อัน ก็ดีนะจ้านะยามมื้อแลงก็มีพี่น้องผ่านไปผ่านมาจั่งซี้ล่ะค่ะคุณแม่ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลูกให้ ให้ลูกเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแม่ค่ะ พี่ฉันทนาเพิ่นก็ทันได้วันนี้ก็สิสูนให้หนูอีกเด้อ ว่าหนูบ่รับโทรศัพท์ ค่าติดไลฟ์สด บอกลูกสาวเพิ่นโทรหาอยู่เพิ่นลงคลิปแทนไว้ก็บ่มีหยังคันเราบ่ได้ไลฟ์สดเนาะ แต่ว่ามันก็สิลดลงบ่หลายจ้ะ บางทีก็สิคงที่อยู่ประมาณนี้จ้ะก็สิลดลงบ่หลาย ระบบเพิ่นอันลางเที่ยพี่สุว่าจะเว้าพื้นเพิ่นคักหลายโอ้ก็เว้าล่ะเนาะมันบ่มีเรื่องเว้า ก็ให้เว้าแหน่ล่ะมันบ่มีเรื่องเว้าว่าหนูอยู่ ป.หนึ่งบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ <laughs> หนูก็สิอยู่ ป.หนึ่งอีกต่อไปแต่ได้บุจ้า อันคุณแม่ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลูกให้ ให้ลูกเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแม่ค่ะ พี่ฉันทนาเพิ่นก็ทันได้ให้ ให้อั่นคุณยายกินอยู่จ้ะอันพ่อเพิ่นก็บ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะอันนี้หนูเริ่มคร้านแล้วเพราะว่ามันโดน หนูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพอเล่นๆไปพอได้เว้ากับพี่น้องไป เนาะจ้ะเนาะพอลาคุณยายปาคุณแม่พี่ปาค่ะ พี่ฉันทนาท่านได้ผ่านจับมือกันไป พี่ฝากพี่ฉันทนานำเด้อคุณพี่ปาค่ะผู้ใดอาจจะ ก็เลยอั่นอั่นปิดเสียงไลเสียงล็อก เป็นจั่งใดค่ะพี่ฉันทนาคะเป็นจั่งใด เราเราตั้งค่าว่าไม่ต้องลบตลอดไปเวลาเราก็สิสะสมในนี้ไปเรื่อยๆน่ะค่ะ คลิป stream ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะคลิปยาวก็ประมาณนั้นแต่ของใจตรงพลังบวกค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณจ้า ทักทายยามมื้อแลงไลฟ์เลาก่อนนะคะเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆจั่งซี้ล่ะค่ะไลฟ์ยามมื้อแลงก็ลำบากลำบนแหน่พี่น้องไลฟ์ยามมื้อแลงก็ลำบากเดียวเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะให้ระบบเพิ่นฟังอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะก็เว้าเรื่องบ้านบ้านเมืองเมืองไปล่ะค่ะถ้าสิเว้าพื้นเพิ่นก็ขี้คร้านเว้าแล้วจ้าไฟเพิ่นหายไปตั่วค่ะเดี๋ยวนี้โปรไฟล์ดวงตาดีขึ้นดวงตาเดียวเดะค่ะพี่น้องค่ะขึ้นดวงตาเดียวค่ะ อันมีแต่กันอันรูปโปรไฟล์ให้เห็นจ้าอันมีธุระก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะขอตัวก่อนขอบคุณหลายๆจ้าที่แวะส่งกำลังใจหนูอันหนูก็สิเว้าไปอยู่ซานี่ล่ะค่ะคุณแม่ <laughs> อันลางเที่ยเว้าผู้อยู่ผู้อ้าวงานข้อยก็เสียบัดนี้ไปค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆอยู่จ้าจักสิสู้ฮอดมื้อใดดอกค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจหลายบ่ได้หลายน่ะค่ะคลิปมันบ่ส่งมันก็บ่ได้หลายเพิ่นถึงว่าให้ลงคลิปไปได้หลายเอาคลิปหนึ่งใส่คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งใส่คลิปหนึ่งชื่อชื่อย่อๆพี่ฉันทนาว่าจั่งใดเกาะหึหนูน้องหนูหนูสิได้หนูสิได้เอิ้นหนูสิเอิ้นได้เอิ้นถูกเนาะค่ะสงสัยคุณยายเอา <laughs> พี่ชนะสงสัยเลาคุณยาย